สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพรชนันท์เสนีวงศ์ณทิยานะคะ ชื่อเล่นชื่อทราย เป็นนักศึกษาฝึกสอนจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยจตุจักร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ วันนี้พี่ทรายจะมาสอนรำเพลงแม่บทใหญ่ต่อจาก EP ที่แล้วกันนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วมาเริ่มรำตามกับพี่ทรายพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เตรียมตัวถอนเท้าขวานะคะ เอียงหัวขวาประเท้าซ้าย และหันขวานะคะก้าวเท้าขวามาข้างหน้าจรดเท้าซ้ายแล้วประเท้าซ้ายจรดเท้าขวา แล้วประเท้าขวาจรดเท้าซ้ายนะคะ ต่อไปไม่ต้องเปลี่ยนมือแล้วนะคะ ต่อไปหมุนกลับทางซ้ายเหมือนเดิมนะคะก้าวเท้าซ้ายมาเหลื่อมเท้าขวาแล้วประเท้าขวา เหลื่อมเท้าซ้ายแล้วประเท้าซ้ายเหลื่อมเท้าขวา เตรียมตัวถอนเท้าขวา หมุนแล้วประ ยืด จรด
ตัวไป ท่า สิงโตประเท้าขวานะคะ เล่นหางเอ่ยเออเอิงเอยนางกล่อม ตัว รำอยู่ หมุนนะคะ ชักแป้งเออเอิงเอยผัด หน้าเออเออเอิงเอยเอิง ลม พัด ไปคำว่า ยอดตองเอย เออเอิงเอย บางสุริยา ยกเท้าขวานะคะ เอียงหัวขวา เห รา ยกเท้าซ้าย เอียงหัวซ้ายนะคะ เล่นน้ำ เล่นน้ำถอนเท้าซ้าย ประเท้าขวานะคะ เอียงหัวซ้าย บัวชูฝัก ไปค่ะ เออเอิงเอิงเอิงเออเอิง น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยน้อยนี่น้อย
นายนี่นายนี่นาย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 นี่นายนายและหมุน หมุนขวาหันขวานะคะ ประเท้าซ้าย เตรียมตัวนะคะ ไปท่านาคาม้วนหางนะคะ มือซ้ายจีบคว่ำมือขวาจีบหงายและประเท้าซ้ายนะคะ นาคา ม้วนหางหมุนนะคะ ประเท้าคำว่าเอ่ย กวางเดินดง พระ นา ลาย ไปคำว่า ฤทธิ รง ประเท้าซ้ายเอียงหัวขวา ประเท้าขวาเอียงหัวซ้าย แล้ว ขว้าง จากอันนี้ขาตั้งฉากนะคะ เออเอิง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 เอยเอิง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 เอยตัวไปคำว่าช้างหวานหญ้านะคะ ช้างหวาน หญ้า เปลี่ยนคำว่า หนุมาน เอย เอิงเอิงเอย ผาน ถอนเท้าขวา แล้วหลบเข่านะคะวันนี้จบคำว่าผานยักษ์เตรียมตัวนะคะพระ ประเท้าซ้ายนะคะ รักจบคำว่ารักนะคะ ไปคำว่าถอนเท้าขวา แผง อิด ยืด ยุก หมุน ฤท ที เออเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอิง
จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงแม่บทใหญ่ ไว้โอกาสหน้าพี่ทรายจะมาสอนรำอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ลองไปรำตามกันดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ